HEALTHYCLUB คลับของคนรักสุขภาพ โดย Teeravadee Yingmee และณัฏฐ์นารีสุขดี ติดตามรับฟังได้ที่วิทยุราชมงคลธัญบุรี เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการ HEALTHYCLUB ขับของคนรักสุขภาพค่ะ รายการสุขภาพที่อยู่เป็นเพื่อนคุณผู้ฟังนะคะ ทุกๆวันอาทิตย์ค่ะ สี่นาฬิกาสามสิบนาทีถึง ห้านาฬิกานะคะ ก็แน่นอนค่ะ คุณผู้ฟังจะได้รับความรู้ทริปเทรนสุขภาพนะคะ มีมาฝากกันค่ะ ครึ่งชั่วโมงเต็มๆค่ะ ดำเนินรายการค่ะ ดิฉัน Teeravadee Yingmee ค่ะ
ดิฉันณัฏฐ์นารีสุขดีค่ะ
จริงๆวันอาทิตย์ตอนนี้ก็ยังถือว่าเป็นวันครอบครัวอยู่นะพี่แมว
ใช่ค่ะ
ช่วงเวลาของรายการของเราที่ออกอากาศเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ก็ผู้สูงอายุก็ก็ตื่นนะคะพี่แมว
ก็จะบอกว่าเอฟ
เขาตื่น
ซีของเราก็โดยมากก็จะเป็นผู้สูงอายุนี่แหละค่ะที่ตื่นมาฟังกับเราสองคนนะคะว่า
อืม
เอ๊ะ วันนี้เราสองคนจะมีอะไรมาฝากคุณผู้ฟังกันบ้างนะคะ
ค่ะ
ก็เป็นเรื่องของสุขภาพล้วนๆเลยค่ะ
ค่ะ แต่ว่าฟังแล้วเนี่ยแน่นอนอาจจะไปดูแลตัวเอง
ค่ะ
แล้วคนที่คุณรักบอกลูกบอกหลานนะคะ ก็เพราะว่าเรามีทริปแล้วก็เทรนสุขภาพดีๆนะคะ
ค่ะ
สัปดาห์นี้เรียกว่าส่งท้ายเดือนสิงหาคมกันเลยพี่แมวแป๊บเดียวค่ะ
ใช่ค่ะ สิ้นเดือนแล้ว
อืม
สิงหาคมกำลังจะผ่านไปเดือนแปดของปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ค่ะ
กำลังจะผ่านเราไปอีกหนึ่งเดือน
บางคน บางคนยังไม่ได้ทำอะไรเลยพี่แมว เพราะใช้ชีวิตให้รอดมาจนถึงเดือนแปดนี่ก็
จะบอกว่า
ลำบากละ
เจอหน้ากันนะคะ คุณผู้ฟังที่ที่ เอ่อ เพื่อนๆพี่ๆที่ทำงานนะคะ ยังถามว่ารอดไหม
รอดใช่ไหม
รอดใช่ไหม รอด
เก่งนะ
รอดทุกซีซั่นแต่ว่า
เออ พอเขาบอกว่ารอดเนี่ย ถ้าเราบอกว่ารอดนี่เราจะรู้สึกว่าเก่งนะ
เก่งนะ แต่ว่าก็อย่าพูดไปน้องทีคุณผู้ฟัง
อืม ก็ยังเหลืออีก
นะคะ ว่าอย่าประมาทนะ
เหลืออีกกี่เดือนพี่แมว เหลืออีกสี่เดือนของปีนี้
กว่าจะผ่านมาได้นะแต่เออ
จะรอดไหม
เอาจริงๆนะบางทีนะพี่ก็มีความรู้สึกว่า เฮ้ย เขาเป็นกันแล้วเราไม่เป็นคืออะไร แล้วบางทีเรามีความรู้สึกว่าวิตกจริตไปเลยอะ
อืม
อะไรนิดอะไรหน่อย
ค่ะ
เฮ้ย ใช่หรือเปล่า เป็นหรือเปล่านะคะ แต่ว่าเราก็ต้องอยู่ในภาวะที่ไม่ประมาทนะคะ คุณผู้ฟัง แล้วก็บางทีการที่ร่างกายเราแข็งแรง บางทีก็ใช่ว่าจะรอดพ้นนะบางทีอะนะคะ มันถือว่าเราก็ต้องเซฟตัวเองสุดฤทธิ์แล้วค่ะ คุณผู้ฟัง
อืม
เราก็ต้องรอดไปให้ได้ทุกซีซั่นนะคะ คุณผู้ฟังใครที่ยังรอดอยู่ก็เป็นกำลังใจให้เซฟตัวเองต่อไป
ค่ะ ก็เก่งค่ะ <laughs> แล้วก็เป็นความภูมิใจเล็กๆได้เลยนะคะ
ค่ะ
อันนี้คือซีซั่นที่หกแล้ว แล้วก็มีละลอกแล้วละลอกเล่าเล็กๆน้อยๆอีกนะคะ
แต่ว่าคน คน คนที่เขาผ่านประสบการณ์ตรงนั้นมา ก็ ก็ไม่ใช่ว่าอยากจะเป็นหรือว่าอยากจะอะไรนะคะ
อืม
เพียงแต่ว่าบางทีเนี่ย
ร่างกายด้วยแหละ ยิ่งเฉพาะกลุ่มหกศูนย์แปดพี่แมว
ใช่ค่ะ แล้วบางทีเนี่ย
ติดง่ายมากอืม
อ่า ภาวะสิ่งแวดล้อมรอบข้างบางทีก็ไม่เอื้ออำนวยนะคะ บางทีเราก็ไม่รู้ว่าด้วยการที่เราจะต้องออกมาทำมาหากินนะคะ ในเรื่องของการเดินทาง บางทีเราก็อาจจะเผลอไผลไปบ้าง หรือว่าบางทีเนี่ยทุกคนระวังแหละค่ะ เขาเข้าใจได้ แต่ว่าบางทีเนี่ย ถ้านิดๆหน่อยๆบางทีมันก็จะหลุดรอดมา บางทีเราก็ นะ มันก็เต็มที่แล้วนะคะใคร
ค่ะ
ใคร ใครที่เป็นแล้วก็ขอให้หายเป็นปกติเร็วๆนะคะ เป็นกำลังใจให้สู้ๆกันต่อไปส่วนใครที่ยังไม่เป็นก็
บางคนก็
save กันให้สุดฤทธิ์ ถึงแม้คนจะเป็นแล้วก็ขอให้ save
อืม สองสามครั้งก็
อืม ก็ต้อง save กันเหมือนกันค่ะ
ก็ก็ก็เป็น แต่ว่าก็จะทำยังไงได้ บางทีเราก็ยังต้องใช้ชีวิตอะนะคะ
ค่ะ
อ่ะ มาถึงเรื่องราวของข่าวสารสุขภาพและกิจกรรมสุขภาพบ้าง ดิฉันมีภูมิแพ้ ดิฉันก็เป็นอยู่ <laughs> แต่เป็นโรคยอดฮิตของคนเมืองหลวง และปริมณฑลต้องบอกก่อน เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยโรคภูมิแพ้พบมากขึ้นทั่วโลกเลยนะคะ ในประเทศไทยเนี่ย
ค่ะ
พบมากขึ้นถึง สามถึงสี่ เท่า เมื่อเทียบกับเมื่อ สิบ ปีก่อนนะคะ พบโรคจมูกอักเสบเนี่ย ยี่สิบสามถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ โรคหอบหืด สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ การพบโรคภูมิแพ้ในไทยมากขึ้น เพราะว่าวิถีการอยู่อาศัยที่มันเปลี่ยนไปค่ะ ประชากรก็มีจำนวนมากขึ้น แล้วก็อยู่กันอย่างแออัดนะคะ ด้วยความที่ประชากรเยอะ
ค่ะ
โดยเฉพาะในเขตกรุงเทพคนเมืองนะคะ สาเหตุของภูมิแพ้เนี่ยมันมีอยู่สองปัจจัยค่ะ คือกรรมพันธุ์ อย่างดิฉันเนี่ยเป็นเพราะว่าพ่อเป็นพี่แมว
อืม
นะคะแล้วก็
ก็ถือว่าเป็นกรรมพันธุ์
อืมภูมิแพ้เป็นโรคที่ถ่ายทอดทางกรรมพันธุ์ได้
ค่ะ
และสภาพแวดล้อม คือดิฉันเนี่ยเป็นวิถีกึ่งๆคนเมืองด้วย แล้วก็มีกรรมพันธุ์ด้วยพี่แมวก็คือ
อืม
ไม่รอด
รวม รวมอยู่ในอันเดียวกันค่ะ
<laughs> นะคะ ซึ่งเป็นปัจจัยที่สำคัญค่ะ สภาพแวดล้อมนี่แหละ เพราะว่าสารก่อภูมิแพ้สามารถเข้าสู่ร่างกายได้หลายทาง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการหายใจ การรับประทาน การสัมผัส พวกไรฝุ่น ละออง ละอองเกสร เชื้อรา อาหารบางชนิดที่เขาแพ้กันบ่อยๆนะคะ พวกนมวัว
ค่ะ
อาหารทะเล ไข่ขาว และปัจจัยอื่นที่ก่อให้เกิดอาการของโรคภูมิแพ้ เช่น อากาศเปลี่ยน ดิฉันเนี่ยหนักมาก อากาศเปลี่ยน
ค่ะ
ควันธูป ควันบุหรี่เนี่ย
อืม
อืม คือเนื่องจากปัจจัยต่างๆเนี่ยทำให้พบผู้ที่เป็นโรคภูมิแพ้มากขึ้น คราวนี้คุณผู้ฟังต้องมาสังเกตตัวเองนะคะว่า ผิดปกติไหม สังเกตว่ามีโอกาสเป็นโรคภูมิแพ้หรือว่าไอเรื้อรังบ้างไหม ก็ต้องพบแพทย์นะคะ จะบอกว่าดิฉันเป็นโรคภูมิแพ้เนี่ยมันจะเป็นเยอะในช่วงของหน้าฝน เพราะดิฉันจะแพ้อากาศอย่างเงี้ยนะคะพี่แมว
อืม ค่ะ
ก็ในช่วงหน้าฝนเราต้องต้องเตรียมตัวเลยพี่แมวออกกำลังกาย ร่างกายต้องแข็งแรง
เตรียมพร้อม
ต้องเตรียมพร้อมไว้เลยนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าช่วงนี้ก็อาจจะหนักหน่อย แล้วก็หาหมอ ถ้าคุณผู้ฟังสงสัยว่า เอ๊ะ เราเป็นโรคภูมิแพ้หรือเปล่า ต้องหาหมอเฉพาะทางนะคะ เขาเรียกว่า เอ่อ หมอ อี เอ็น ที หูคอจมูกนะคะ
อืมค่ะ
เพื่อตรวจวินิจฉัยว่า เอ๊ะ เราเป็นภูมิแพ้หรือว่าเราเป็นโรคไข้หวัดธรรมดานะคะ คุณผู้ฟัง
ค่ะ
ก็มีมาฝากกันค่ะ ของพี่แมวมีอะไรมาฝากคุณผู้ฟังคะ
ก็เนื่องจากว่าเป็นเดือนของวันแม่แห่งชาตินะคะ คุณผู้ฟังก็จะมาทิ้งท้ายเดือนนี้นะคะ เชิญชวนคุณผู้ฟังไปบริจาคโลหิตกันค่ะ ก็เป็นในโครงการน้อมจิตบริจาคโลหิตถวายสดุดี เก้าสิบ พรรษานะคะ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราช พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะคะ สภา นายิกาสภากาชาดไทยนะคะ เนื่องในโอกาสทรงเจริญพระชนมพรรษา เก้าสิบ พรรษานะคะ ก็เชิญชวนคุณผู้ฟังเนี่ยไปบริจาคโลหิตได้นะคะ ที่ศูนย์บริจาคโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทยนะคะ ตลอดที่เดือนสิงหาคมที่ผ่านมาเลยนะคะ หรือว่าจะเป็นทุกๆเดือนก็ได้นะคะ แต่ว่าเนื่องจากว่าเดือนสิงหาเนี่ยเป็นเดือนอ่าวัน เฉลิมพระชนมพรรษานะคะ ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะคะ ก็เลยเชิญชวนคุณผู้ฟังเนี่ยแหละค่ะ มาร่วมกันบริจาคโลหิตกันนะคะ โดยที่สามารถบริจาคโลหิตได้ที่ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทย หรือแม้กระทั่งโรงพยาบาลทุกแห่งทั่วประเทศนะคะ ก็สามารถที่จะไปบริจาคโลหิตกันได้นะคะ สำหรับใครที่จะบริจาคโลหิตนะคะ ที่ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทยนะคะ จะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ได้ที่ ศูนย์ สอง สอง ห้า หก สี่ สาม ศูนย์ ศูนย์ ค่ะ ศูนย์ สอง สอง ห้า หก สี่ สาม ศูนย์ ศูนย์ นะคะ ใครที่จะไปบริจาคก็เตรียมเนื้อเตรียมตัวให้พร้อมนะคะ พักผ่อนนอนหลับ หยุดยาที่ อ่า ที่กินนะคะ ก็ต้องทิ้งช่วงระยะเวลากี่ชั่วโมง กี่ชั่วโมง พักผ่อนให้เต็มที่ ดื่มน้ำให้เต็มที่นะคะ แล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอ แล้วก็สามารถที่จะไปบริจาคโลหิตได้ทั่วทุกโรงพยาบาลทุกแห่งทั่วประเทศค่ะ
ค่ะ ดิฉันขอทิ้งท้ายด้วยข่าวสารเล็กๆนะคะ
ค่ะ
กินอย่างไรเมื่อเป็นโรคเกาต์พี่แมว เพราะว่าคนเป็นเยอะมากนะคะ โรคเกาต์เนี่ย
ก็เกี่ยวกับเรื่องของอาหารการกินที่เราทานกันอยู่ทุกวันนี้แหละค่ะ
อืม ค่ะ เพราะว่าเป็นโรคข้ออักเสบที่เกิดจากกรดยูริกในเลือดสูงค่ะ ไปสะสมตามเนื้อเยื่อต่างๆทั่วร่างกาย
ค่ะ
โดยเฉพาะภายในข้อ รอบๆข้อ และไตนะคะ การรับประทานอาหารที่มีกรดยูริกสูง เป็นปัจจัยที่กระตุ้นทำให้เกิดโรคเกาต์กำเริบ เกิดข้ออักเสบนะคะ ได้ก็คือทานเนี่ยมันทำให้ข้ออักเสบได้ บางคนก็จะเป็นบวมๆตรงข้อแล้วมันก็ปวดอย่างเงี้ยนะคะ
อืมค่ะ
คือผู้ป่วยที่เป็นโรคเกาต์ควรหลีกเลี่ยงเนี่ยรู้อยู่แล้วว่าต้องเป็นเครื่องในสัตว์ทุกชนิดนะคะ แล้วก็เครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ทุกประเภท อาหารประเภทสัตว์ปีก สัตว์เนื้อแดง อาหารทะเล อาหารที่มีไขมันสูง และยอดผัก เขาเรียกว่าผักทอดยอดนะนะพี่แมว
ผักทอดยอดค่ะ
หน่อไม้อย่างเงี้ย ชะอมกระถิน
อืม
พวกกะทิ ถั่วดำ ถั่วแดง ธัญพืช พวกนี้ห้ามหมดนะคะ ธัญพืช หาก หากคนที่เป็นโรคเกาต์เนี่ย รับประทานอย่างยาอย่างต่อเนื่อง แล้วก็คุมระดับกรดยูริกได้ดีเนี่ย ก็จะช่วยให้เกาต์สงบ อาการข้ออักเสบก็จะหายไปนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าพอหายไปเนี่ยสามารถกลับมารับทาน รับประทานอาหารได้อย่างปกตินะคะพี่แมว อืม
อืม
เดี๋ยวนี้คนอายุน้อยๆก็เป็นนะ
เป็นแล้วค่ะ เป็นแล้ว เพราะฉะนั้นในเรื่องก็อย่างที่บอกกันนะคะ ว่าบางทีเกี่ยวกับเรื่องของอาหารการกินนี่แหละค่ะ บางคนก็บอกเป็นโรคเกาต์ก็ห้ามทานสัตว์ปีก หรือบางคนปวดแข้งปวดขาก็จะไม่ทานพวกสัตว์ปีกประเภทไก่หรืออะไรแบบนี้นะคะ
ค่ะ
ก็ ก็ ก็เป็นความเชื่อที่ ที่ ที่ถูกต้องนะคะ แต่ว่าทั้งนี้และทั้งนั้นก็ต้องอยู่ที่คุณหมอด้วยนะคะ ก็ต้องไปพบคุณหมอก่อนถ้ามีอาการใดๆก็แล้วแต่เกี่ยวกับข้อเข่าข้อกระดูกนี่แหละค่ะ แล้วก็มาค่อยมาดูในเรื่องของอาหารการกินกันค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่กับคุณผู้ฟัง แล้วกลับมาพบกับช่วงต่อไปของรายการค่ะ
สักครู่ค่ะ
ช่วง Health Trip สนับสนุนโดยคณะการแพทย์บูรณาการ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี มุ่งผลิตบุคลากรวิชาชีพด้านการดูแลสุขภาพ โดยบูรณาการองค์ความรู้คู่สุขภาพ
กลับเข้ามาสู่ช่วงที่สองของรายการ HEALTHYCLUB ค่ะของคนรักสุขภาพนะคะ ช่วงนี้มีทริปสุขภาพดีๆมาฝากคุณผู้ฟังนะคะ ดิฉัน มีในเรื่องของทริปการทานสมุนไพรฟื้นฟูร่างกายหลังจากโควิดนะพี่แมว เพราะว่าเราจะรู้ว่ามันจะมีอาการรองโควิดเนาะ
ค่ะ
อาการรองโควิดก็คืออาการทางร่างกายและจิตใจที่หลงเหลืออยู่หลังจากหายโควิดแล้วนะคะ อาจจะเป็นผลกระทบ ทางตรงและร่องรอยของโรคที่เป็นผลกระทบทางอ้อมนะคะ ที่มาจากช่วงที่เคยติดเชื้อได้นะคะ ลักษณะของอาการคล้ายหรือแตกต่างกับอาการที่เป็นตอนที่เราติดเลยค่ะ เพราะฉะนั้นค่ะ ดิฉันก็เลยมีสมุนไพร ที่แนะนำให้ใช้เพื่อช่วยฟื้นฟูร่างกาย ภายหลังจากการติดเชื้อโควิดนะคะ สมุนไพรตัวแรกพี่แมวขิง
อืม
ขิงมันจริงๆมันเป็นเมนูอาหารซึ่ง เราทานได้ง่ายๆนะไก่ผัดขิง
จะบอกว่ามี มีทั้งของคาวและของหวานนะ
ยำแหนม
ขิง มีขิงค่ะ ของหวา
บัวลอยน้ำขิงดิฉันจะบอก
ของหวานก็มี ใช่ค่ะ
น้ำขิงนะคะ เขาบอกว่าขิงเนี่ยให้ทานเลยคุณผู้ฟังเพราะว่ามีฤทธิ์ ช่วยเสริมภูมิคุ้มกันต้านไวรัสลดอักเสบลดเสมหะ แก้คัดจมูกนะคะ เพิ่มการไหลเวียนของโลหิตและขับเหงื่อ ถ้าหายจากโควิดแนะนำว่าให้ทาน ขิง
ค่ะ
น้ำขิงเนาะพี่แมวจิบจิบเรื่อยๆ ก็ดิฉันว่ามันชุ่มมันมันโล่งอะในความรู้สึกที่กินนะคะเหมือนมันโล่งจมูกอะค่ะ
คือตอนแรกอาจจะมีรสชาติ แต่ว่าก็ ก็ต้องดูปริมาณความเข้มข้น
เอาแบบว่าไม่จัด <laughs> ใช่
กำลังจะบอกว่า
จัดไม่ไหวค่ะคุณผู้ฟัง
บางคน บาง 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 บางคุณผู้ฟังบางท่านบอกว่า
อืม
เฮ้ยไม่จริงอะ น้องสองคนพูดไม่จริงอะ เพราะว่าแบบมันเผ็ด มัน มันร้อนอะไรแบบนี้ก็
ดิฉันทานจางๆ
กำลัง กำลังจะบอกว่า ควรอยู่ในปริมาณที่เหมาะสมด้วยนะคะไม่ควรที่จะมีความเข้มข้นจนเกินไป
อืม
เพราะบางทีเนี่ยพอดื่มไปมากๆ บางทีมันร้อนข้างใน มันก็อาจจะเป็นอันตรายได้ด้วยนะคะ
อืม แล้วก็บัวลอยน้ำขิงก็อร่อยนะคะสำหรับคนที่เพิ่งเพิ่งหายป่วย
ค่ะ
นะคะ ก็สามารถช่วยได้ มะขามป้อม หายากเหมือนกันแต่ดิฉันก็เห็นมีเขาขายใส่ตะกร้าขายอะไรอย่างเงี้ยพี่แมว
อืม ค่ะ ยังมีอยู่บ้างค่ะ
นะคะ เขาบอกว่ามีฤทธิ์เสริมภูมิคุ้มกันต้านไวรัสลดอักเสบแก้ไอระลายเสมหะนะคะ มะขามป้อม อันนี้คือสมุนไพรชนิดที่สอง ชนิดที่สาม
ค่ะ
เขาเรียกว่าตีผลา
ตีพลา
ตีพราค่ะประกอบด้วยมะขามป้อม
ค่ะ
คือมันรวมกันนะคะคุณผู้ฟังสมอไทย
มันรวมหลาย ๆอย่างเข้าด้วยกันค่ะ
สมอพิเภก นะคะ มีฤทธิ์ทางเสริมภูมิคุ้มกันต้านไวรัสลดอาการอักเสบ แก้ไอละลายเสมหะ ก็คือมันก็รวมแหละ มะขามป้อมก็เป็นหนึ่งในนั้น
ค่ะ
ข่าตะไคร้ อันนี้รู้อยู่แล้วพี่แมว
อันนี้เครื่องเทศแบบต้ม เครื่องต้มยำว่างั้นเถอะ
คือกินตั้งแต่เป็นโควิดอะ
ค่ะ
มะกรูดหรืออะไรใดๆนะคะ คุณผู้ฟัง เพราะว่ามันแก้หวัดคัดจมูก แก้ปวดศีรษะ ช่วยให้นอนหลับสบาย ผ่อนคลายความเครียด คือถ้าไม่ได้กินน้ำมันพี่แมวก็กินต้มยำอย่างที่พี่แมวบอก
ต้มยำช่วยได้ค่ะคุณผู้ฟัง
อืม ซดน้ำมันก็จะรู้สึกว่าโล่งขึ้นอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
อีกหนึ่งชนิดหอมแดง
อืม อันนี้แก้
หอมแดงเนี่ย
แก้ไข้หวัดใหญ่ได้ด้วยนะ
อืม
โล่งจมูก
มันมันมีสารคอวอซิตินนะคะ สารนี้มันมีฤทธิ์ต้านไวรัสไข้หวัดใหญ่ เพิ่มภูมิคุ้มกัน ช่วยขยายหลอดลมนะคะ หอมใหญ่ก็ใช้ได้ค่ะ ไม่จำเป็นแต่เฉพาะหอมแดงอืม
หอมแดง ค่ะ
สมุนไพรชิ้นสุดท้าย ดิฉันก็ไม่เคยเจอเหมือนกันอันนี้นะคะ บอกว่าหนุมานประสานกาย แต่เคยได้ยิน
อืม
อืม ก็เคยจัด
ค่ะ
อันนี้ถ้าหายากก็ ก็รู้ไว้เผื่อแถวบ้านใครมี
ค่ะ
สามารถทานได้ เขาบอกว่า รสหอมเผ็ดปลา ขมฝาดเล็กน้อย
ทุกอย่างมาหมด
<laughs> ฉันก็ยังนึกไม่ออกว่าหอมเผ็ดปลา พร้อมกับขมฝาดเล็กน้อย สรรพคุณก็คือแก้ไอ แก้เจ็บคอ คออักเสบ แก้ปอดและหลอดลมอักเสบ อู้ พี่แมว แก้ปอดและหลอดลมด้วยนะคะ
ค่ะ
เพราะว่ามันมีฤทธิ์สารซาโปนิน มีฤทธิ์ขยายหลอดลม
อืม
ต้านการแพ้ กระตุ้นการสร้าง เนื้อเยื่อบุผิว แล้วก็ ฤทธิ์มีฤทธิ์ลดน้ำตาล คือมันอาจจะหายากแต่สรรพคุณมันดีมาก บอกเลยนะคะ
ค่ะ
หกตัวที่ดิฉันบอก ช่วยลดอาการลองโควิดได้ ถ้าหายโควิดนะคะ คือที่บ้านมีอะไรก็ ก็พยายามทานสลับกันอืม
เอามา ค่ะแล้วจะบอกว่าไม่ ไม่ต้องให้เป็นแบบลองโควิดก็ได้นะ ถ้าเกิดว่าใครมีอาการแบบ
อืมทานได้
อ่าเหมือนกับเป็น
เป็นหวัดก็ดีขึ้นแล้วนะ
ใช่ค่ะกำลังจะบอกว่าภูมิแพ้หรือเป็นหวัดเนี่ยก็สามารถที่จะทำให้โล่งคอได้ด้วย โล่งจมูก แล้วก็มีความรู้สึกว่าหายใจได้โล่งขึ้น
อืม
แล้วก็ร่างกายเนี่ยมีความอบอุ่นภายในมากขึ้นด้วยค่ะ
แล้วสิ่งที่ดิฉันบอกมาทั้งหมดเนี่ย คือถ้าไปตลาดนัดอะพี่แมวมันมีขายเป็นตะกร้าตะกร้าเลยนะคะ
ครบ
เออ มะขามป้อมคา แต่ไอ้หนุมานดิฉันก็
หนุมาน หนุมานประสานกายก็อาจจะมีบ้านตามต่างจังหวัด แล้วก็บางบ้านก็มีปลูกกันด้วยนะคะ
อืมขิงหอมแดงที่บ้านก็มีอยู่ค่ะ
ค่ะ
คุณผู้ฟังทานเถอะเนาะ
ค่ะ ดีต่อสุขภาพค่ะ ไม่ใช่ลองโควิดก็สามารถรับประทานได้ค่ะ
ค่ะ
เอาละค่ะ มาถึงของดิฉันบ้างมีทริปง่ายๆค่ะคุณผู้ฟังสำหรับใครที่ฮึบเกินครึ่งปีแล้วผ่านไปค่อนปีแล้วยังไม่ได้ลดว่าจะลดความอ้วนก็ยังลดไม่ได้สักทีนะคะ คุณผู้ฟังดิฉันก็เลยมีวิธีง่ายๆค่ะสำหรับใครที่จะต้องการเริ่มในการที่จะลดไขมันเป็นวิธีง่ายๆค่ะ คุณผู้ฟังลองดูค่ะ เริ่มต้นตั้งแต่ข้อหนึ่งเลยนะคะ คุณผู้ฟัง วิธีง่ายๆนะคะ ที่เราจะอ่าลดไขมันนะคะ แต่ว่าไขมันเรามาดูกันก่อนค่ะ ว่าจะพบมากนะคะ ในอาหารที่มาทั้งมาจากพืชแล้วก็มาจากสัตว์นะคะ แล้วก็เขาจะให้พลังงานเป็นสองเท่าของพลังงานที่มาจากคาร์โบไฮเดรตนะคะ คุณผู้ฟัง เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราจะมีวิธีการลดไขมันอย่างไรบ้างอย่างแรกค่ะ เอานะ ใครที่เป็นสายทอดคุณผู้ฟังต้อง หักห้ามจิตใจนะคะ คุณผู้ฟังก็คือจะต้องหลีกเลี่ยงอาหารประเภททอดน้ำมันลอย อย่างเช่นปาท่องโก๋ ไก่ทอด กล้วยทอด คือทอดน้ำมันลอย คือของที่เราทอดไปแล้วมันลอยขึ้นมาค่ะ คุณผู้ฟัง <laughs> ก็คือเขาจะใช้คำว่าอาหารประเภททอดน้ำมันลอย
ทอดน้ำมันลอย
ใช่ค่ะ ปาท่องโก๋ จะบอกว่าน้องทีเมื่อก่อนปาท่องโก๋นะ
อืม ไม่ไม่ ไม่กินเลย ที่ไม่กินเลยค่ะ
เมื่อก่อนเนี่ยพี่บอกว่าป้าป้าแม่บ้านใช่
ชอบมากเหรอ
ป้าแม่บ้านเขาจะซื้อมาสมมติว่าเขาจะซื้อมา มาให้น้องๆที่ ที่ ที่หน่วยงานที่รับประทาน ไอ้ที่ที่ทำงานใช่ค่ะ
ทานกับกาแฟเหรอคะ
เขาจะซื้อให้พี่คนเดียวเลยนะ ยี่สิบบาทต่างหาก
อุ๊ยตายละ
แล้วก็อีก ยี่สิบบาทก็คือกับพี่ๆน้องๆในกองซึ่งแยกต่างหาก
อืม
แล้วทำไมมา ยี่สิบบาทพี่กินหมด ปาท่องโก๋เขาอร่อยมาก แถวๆที่ทำงานอะนะคะ
อืม
คุณผู้ฟัง พอหลังจากนั้นมาปุ๊บเริ่มเป็นกรดไหลย้อนเริ่มแน่นเริ่มแบบเสื้อผ้าใส่ไม่ได้ตายแล้วฉันทำไงดีลดค่ะคุณผู้ฟังได้ผลค่ะนั่นก็คือหลีกเลี่ยงอาหารประเภททอดน้ำมันลอยคุณผู้ฟังปาท่องโก๋ไก่ทอดกล้วยทอดเลิกค่ะคุณผู้ฟังทำใจยากนิดหนึ่งแต่ต้องทำใจให้ได้ค่ะอย่างที่สองก็คือหลีกเลี่ยงอาหารที่มีกะทิอืมขนมหวานที่มีกะทิทุกชนิดทุกประเภทคุณผู้ฟังแกงกะทิทุกชนิดทุกประเภทแกงเขียวหวานไก่แกงพะแนงนะคะคุณผู้ฟัง อ่าที่ผ่านมาก็คืออะไรนะ น้ำกะทิทุเรียนใช่ไหมคะ
อืม น้ำกะทิลอดช่องอะไร
ก็
แล้วแต่อะค่ะอืม
ก็ต้อง หลีกเลี่ยงนะคะไม่ถึงกับงดนะคะคุณผู้ฟังแต่ว่าหลีกเลี่ยงแล้วกันค่ะ
นานๆครั้งได้อยู่
ได้อยู่ค่ะแล้วก็อาหารประเภทที่เป็นอาหารผัดนะคะที่ควรที่ที่ที่เป็นแบบ ผัดผักรวมหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็ให้ใช้น้ำมันแต่น้อยคุณผู้ฟังใช้ได้ค่ะใช้น้อยๆหน่อยนะคะคุณผู้ฟังแต่ว่าเดี๋ยวนี้นี่รู้สึกว่าการทอดไข่การเจียวไข่หรือการทำไข่ดาวเดี๋ยวนี้เขาทอดในในน้ำกันแล้วก็ได้อยู่นะคะคุณผู้ฟังแล้วก็ควรที่จะมีการกำจัดตัวเองกำจัดค่ะกำจัดตัวเองเกี่ยวกับเรื่องของการบริโภคอาหารนะคะไม่ว่าจะเป็นอาหารทอดอาหารกะทินะคะรับประทานได้ค่ะคุณผู้ฟังแต่ว่า อ่ะให้ถือว่า ให้ให้ ให้ตัวเองได้มีความชุ่มชื้นแล้วกันนะคะให้ประโยชน์กับตัวเองบ้างนิดๆหน่อยๆก็คืออาจจะรับประทานได้วันละหนึ่งอย่างอย่างเช่นถ้าตอนเช้ามันเลี่ยงไม่ได้จริงๆอ่ะปาท่องโก๋อ่ะอ่ะ
ก็ตัวหนึ่ง
หนึ่งตัว
อ๋อสองตัวอะไรอย่างเงี้ยพอได้พี่แมวตัวสองตัว
แต่ว่า วันนั้นน่ะต้องหยุดอย่างอื่นแล้วนะไม่ใช่พอตอนพอตอนเช้าปาท่องโก๋ไปสักหนึ่งตัวสักหนึ่งคู่สองคู่นะคุณผู้ฟังพอตอนบ่ายตบเท้าด้วยเออ อะไรนะน้ำ
กล้วยทอดเหรอบางทีกินข้าวอิ่มอ่ะอ๋อน้ำ
น้ำกะ น้ำกะทิเอ่อลอดช่องน้ำกะทิอันนี้ก็ควรที่จะไม่ได้นะเพราะเมื่อเช้าปาท่องโก๋ไปแล้วไงคะคุณผู้ฟังเพราะฉะนั้นก็ต้อง
อืม ค่ะ
เลือกรับประทานอย่างใดอย่างหนึ่งในมื้อในในแต่ละวันของมื้อนะคะแล้วก็ให้กินเนื้อสัตว์ที่มีเนื้อล้วนแยกเอาส่วนที่เป็นไขมันแล้วก็หนังออกอย่างเช่นไก่บางคนก็บอกโอ้ยหนังไก่ทอดนะชื่นอกชื่นใจมากลดละเลิกนะคะคุณผู้ฟังถ้าเกิดต้องการที่จะลดไขมันนะคะ รับประทานอาหารที่มีไขมันสูงในมื้อเช้าแล้วก็มื้อกลางวันส่วนในมื้อเย็นรับประทานได้คุณผู้ฟังแต่ว่าต้องรับประทานอาหารที่มีไขมันต่ำอย่างเช่น อาหารประเภทต้มยำนะคะอาหารนึ่งแกงส้มแกงจืดอ่ะอันนี้ถือว่าเป็นอาหารมื้อเย็นได้อยู่ค่ะคุณผู้ฟัง กินอาหารประเภท ใครที่แบบชื่นชอบการทอดนะคะคุณผู้ฟังลองเปลี่ยนดูค่ะมาเป็นแบบนึ่งนะคะแบบย่างหรือว่าแบบอบดูบ้างคุณผู้ฟังก็จะทำให้ลดปริมาณไขมันที่จะเข้าสู่ร่างกายได้นะคะแล้วก็อาหารจากพวกน้ำตาลนะคะเมื่อกินเข้าไปเนี่ยเขาก็จะแปลเปลี่ยนเป็นพลังงานที่ใช้ในร่างกายแต่ทีนี้ถ้าเกิดว่ามากเกินไปเนี่ยก็จะถูกเปลี่ยนเป็นไขมันที่สะสมในร่างกายเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการบริโภคน้ำตาลมากๆก็จะส่งผลให้มีน้ำหนักมากขึ้นอ้วนแล้วก็ทำให้เกิดโรคต่างๆเกี่ยวกับสุขภาพตามมาค่ะคุณผู้ฟังเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนอกจากจะลดไขมันแล้วก็ต้องลดน้ำตาลด้วยนะคะคุณผู้ฟังเพราะว่าน้ำตาลนี่ก็ถือว่าเป็นอะไรที่สะสมจะกลายเป็นไขมันที่สะสมในร่างกาย
เบาหวานด้วยพี่แมวเป็นเบาหวาน
ใช่ๆเบาหวาน แต่เบาหวานนี่ก็คือเป็นถือว่าเป็นตัวกระตุ้นแล้วกันเพราะบางคนอาจจะมีเป็นกรรมพันธุ์มาด้วยก็ได้นะหรือไม่บางคนก็ยังไม่มีใครเป็นอ่ะแต่เริ่มต้นที่เรานี่แหละที่จะเป็นอ่ะนะคะคุณผู้ฟังเพราะฉะนั้นแล้วก็อีกอย่างหนึ่งน้องทีคุณผู้ฟังก็คือโซเดียม
ค่ะ อืม
ก็ต้องลดด้วยนะคะอยู่ในปริมาณที่พอเหมาะพอควรไม่มากไปไม่น้อยไปไม่ใช่พอดิฉันบอกว่าจะต้องลดโอ้ยไม่เอาไม่กินไม่แตะเลยมันก็ไม่ได้นะคะคุณผู้ฟังก็อยู่ในปริมาณที่พอเหมาะพอควรอย่างเช่นถ้าเกิดตอนเช้าทานปาท่องโก๋ไปแล้วอ่ะมื้อกลางวันกับมื้อเย็นก็ควรที่จะลดปริมาณไขมันชนิดอื่นหรือว่าพวกแป้งพวกน้ำตาลให้น้อยลงค่ะคุณผู้ฟังเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราขาดอย่างใดอย่างหนึ่งหรือว่าสุดโต่งจนเกินไปบางทีก็จะส่งผลเสียต่อสุขภาพแล้วบางทีเนี่ยอาจจะทำให้ร่างกายของเราขาดสารอาหารได้สารอาหารไม่ครบถ้วนนะคะคุณผู้ฟังเอาเป็นว่าเราดูความเหมาะสมในแต่ละวันในแต่ละมื้อแล้วกันค่ะแล้วก็ที่สำคัญก็คือดื่มน้ำกับออกกำลังกายคุณผู้ฟังเป็นยาอายุวัฒนะที่ดีที่สุดค่ะ
ค่ะก็เป็นข่าวสารสุขภาพดีๆที่เรามีมาฝากกันในทุกๆสัปดาห์นะคะหมดเวลาลงแล้วค่ะกลับมาพบกับเราได้ใหม่ทุกๆวันอาทิตย์ สี่นาฬิกาสามสิบนาทีถึง ห้านาฬิกาค่ะสำหรับวันนี้ดิฉัน Teeravadee Yingmee ค่ะ
ดิฉันณัฏฐ์นารีสุขดีค่ะ
ลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
HEALTHYCLUB คลับของคนรักสุขภาพ สนับสนุนโดยคณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี สถาบันการศึกษาชั้นนำที่ผลิตบัณฑิตการพยาบาลอย่างมืออาชีพ